ตอนนี้ข่าวเครียดหลายคนเนี่ยโอ้โหคิดสั้นก็มีแล้วไม่อยากให้คิดแบบนั้นเลยนะคะอยากจะให้ดูชีวิตของน้องคนนี้เมื่อวานนำเสนอแล้วคิดดูนะเด็กเนี่ยวัยสิบหกปีแล้วก็หัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตสูญเสียพ่อแม่ไปขาดเสาหลักครอบครัวแต่สามารถยืนหยัดอยู่คนเดียวแล้วก็ทำอาชีพสุจริตนะคะน้องก้าวคือน้องตะวันมุสิกาค่ะน้องเนี่ยตอนนี้อยู่ลำพังที่คุณผู้ชมเห็นแล้วดูสภาพที่อยู่อาศัยดิคะคือพ่อแม่น้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็น้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆแบบนี้สภาพก็ทรุดโทรมนะคะอยู่แบบนี้มาหนึ่งปีแล้วตอนนี้เนี่ยน้องก้าวอยู่โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ชั้นปีที่หนึ่งสาขาช่างยนต์ค่ะเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ใจบุญในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยไปเยี่ยมแล้วค่ะลงพื้นที่ไปหาน้องก็จะมีหม้อหุงข้าวข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยเหลือน้องนะคะมีการนำเสือน้ำมันมาปูพื้นบ้านให้ด้วยบริจาคตู้เสื้อผ้าคือน้องบอกว่าขอบคุณทุกน้ำใจหลังจากนี้ไปชีวิตความเป็นอยู่ผมดีขึ้นแน่นอนนะคะยกมือไหว้ขอบคุณเลยทีนี้ บางคนให้สิ่งของแบบนี้แต่บางคนเลือกจะช่วยเหลือเป็นเงินก็มียอดบริจาคเงินเข้าบัญชีน้องก้าวตอนนี้ยอด สามแสน บาทแล้วนะคะนอกจากน้องจะขอบคุณดีใจแล้วน้องบอกว่ายังไงไหมพอแล้วครับพอแล้ว
อืม ครับ อ๋อ
ขอปิดรับแล้วครับไม่เอาแล้วครับเพราะว่าเงินดังกล่าวน้องก้าวมองว่ามันเพียงพอที่จะใช้เป็นทุนการศึกษาของผมแล้วครับจากนี้ไปผมสัญญากับสังคมและคนใจบุญทุกคนที่ช่วยผมผมจะเป็นคนดีตั้งใจเรียนและจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างประหยัด
อืม